เดี๋ยวครูลองเช็คข้อความกันสักหน่อยดีกว่าว่ามีใครส่งข้อความหาครูบ้าง โอเคจ้าคนที่พิมพ์สวัสดีนะครับรบกวนนะครับเขียนชื่อนะครับนามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็ชื่อเล่นนะครับ
ตรง
ครูครับมันเปิดตรงไหนครับ
ไม่งั้น ตอนนักเรียนกดจิ้มจอมาเนี่ยนักเรียนเห็นเหมือนที่ครูแสดงสไลด์อยู่ไหมครับตอนนี้
เห็นครับ
นักเรียนเห็นตรงจุด3จุดไหมครับ ที่อยู่ด้านขวามือสุด
อ๋อ เห็นครับ
โอเคครับเมื่อกดเข้าไปครับนักเรียนจะเห็นหน้าต่างประมาณนี้ครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จแล้วแถวแรกครับแถวที่1อันที่อยู่ตรงกลางเลยครับ
อ๋อ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
จะเป็นการส่งข้อความ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีค่ะชื่อสุภาพรกาละนะครับชื่อเล่นชื่อแตงโมค่ะป .4/1 เลขที่18นะครับป .4/1 ครูยังไม่เคยคุ้นหน้าเราเลย เดี๋ยวเป็นการบอกกันนะครับ ปัญจมาพรนะครับเด็กหญิงปัญจมาพรสุขแจ่มใสนะครับป .4/3 เลขที่26ชื่อปันปันค่ะ โอเคครับฉัด ถ้าครูอ่านชื่อใครผิดก็ครูก็ขอโทษด้วยนะครับ เด็กชายฉัดประไนหรือเปล่าครับแสบลำป .4/3 เลขที่1ชื่อเล่นชื่อโบ๊ทครับโอเคครับเด็กหญิงโบลิสาอ้ำพึ่งครับป .4/3 เลขที่17ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ ก็ ประมาณหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ โอเคนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับครูให้เวลานักเรียน ถึง 11:15 น.นะครับถ้าใครยังไม่พิมพ์ชื่อนะครับของตัวเอง ลงในข้อความของคุณครูนะครับ ครูจะถือว่าวันนี้เราไม่ได้เจอกันนะ นักเรียนคนไหนที่พิมพ์แล้วนะครับรบกวนอย่าพิมพ์เล่นเนาะมันจะเป็นการดันข้อความของเพื่อนนะครับไปที่อื่นนะครับ โอเคตอนนี้นะครับข้อความก็เริ่มไม่มีมาแล้วนะครับท่าทางว่านักเรียนทุกคนในที่นี้ น่าจะพิมพ์ส่งครูกันครบแล้ว ครูให้เวลาอีกสัก2 นาทีแล้วกันดูว่า จะครบกันจริงหรือเปล่า
หนูเขียนลงไปแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวครูจะตรวจ
ครูครับเห็นชื่อผมไหมครับ
ชื่ออะไรลูก
นรกรเกียรติรันครับ
โอเคครับเห็นครับ
ขอบคุณครับ
เขี ยนไปแล้วนะคะ
ครับผม
เขียนไปแล้วนะคะ
คนไหนเขียนแล้วไม่เป็นไรนะครับครูเดี๋ยวครูจะตรวจสอบให้เนาะ ตอนนี้นะครับข้อความ
ขออนุญาตส่งอีกครั้งมันไปที่อื่นแล้ว
โอเคครับ
ครูคะเห็นชื่อหนูไหมคะ
ตอนนี้นะครับ ชื่ออะไรคะ
ณัชชาสุขสันต์ค่ะ
เห็นค่ะโอเคค่ะ เด็กหญิงบุตรีลูก
เด็กชื่ออนันดาสุวรรณศรี
ลืมใส่เลขที่อะครับ
ครูครับผมใครลืมใส่เลขที่เดี๋ยวรบกวนพิมพ์ใหม่ให้ครูเนาะ เด็กหญิงบุตรีครูอ่านชื่อถูกไหมครับดาวดีวงนะครับป .4/3 เลขที่ 30อะไรนะครับ
ครับต้องพิมพ์ใหม่ไหมครับ ลืมใส่เลขที่อะครับต้องพิมพ์ใหม่ไหม
พิมพ์ใหม่เลยก็ได้ครับครูขอชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็ชื่อเล่นนะครับ เด็กหญิงบุตรีดาวดีวงครับป .4/3 เลขที่30ขอชื่อเล่นด้วยครับ
คุณครูคะหนูเขียนลงไปแล้วนะคะ
ครับผม
เขียนเสร็จแล้วนะ
โอเคครับ โอเคครับอนันดาสุวรรณศรีนะครับป .4/2 เลขที่11ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ปื้มครับ
อ๋อชื่อปื้มเนาะตามชื่อเลย โอเคครับพิมพ์มาดามาพิมพ์นะครับชื่อเล่นชื่ออะไรลูก โอเคครับอ่ะ ถือว่าเราทำความรู้จักกันระดับหนึ่งแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะครับขอขอบคุณนักเรียนทุกคนครับ
ความจริงอะหอก็ไม่ยุติธรรมเว้ยตอนเราอะเราเข้าไปเรา
ใครเปิดไมค์อยู่รบกวนปิดไมค์ด้วยลูก
ค่ากุญแจใช่ป่ะ พอเราออก
ปิดไมค์หน่อย
ปิดไมค์ให้ครูนิดนึงเนาะ
ปิดไมค์น้ำเน
โอเคครับต่อมาไปกันต่อเลยนะครับ อ่ะครูก็รู้จักกับนักเรียนประมาณหนึ่งแล้วงั้นครูขอดูหน่อยว่า นักเรียนเนี่ยรู้จักคุณครูมากน้อยขนาดไหน โอเคจากตรงนี้นะครับครูมีคำถามนะครับให้นักเรียนลองตอบครูสัก1 2 3 4 5 ข้อประมาณ5ข้อ ครูอยากให้นักเรียนลองตอบครูถ้าคนไหนตอบถูกนะครับ ก็ถือว่าเรารู้จักกันประมาณหนึ่งป .4/2 กับป .4/3 เนี่ยน่าจะพอมีข้อมูลของครูแล้วไม่มากก็น้อยแต่ป .4/1 นี่จะรู้จักครูมากน้อยแค่ไหนมาลองดูกัน โอเคครับเริ่มที่ข้อที่1ครูมีชื่อและนามสกุลว่าอะไรครับ
ครู Tiwat Kuanrayaprasit
ครูที่
โอเคครับ
ประสิทธิ์
คนที่ตอบครูเมื่อกี้นะลูกที่ชโลธรหรือเปล่าลูกเมื่อกี้นี้
ค่ะ
โอเคครับ ถูกต้องนะครับ ครูชื่อทิวัฒน์นะครับกัลยาประสิทธิ์และชื่อเล่นครูล่ะ
ครูแบงค์
ครูแบงค์
เก่งมากๆครับครูชื่อครูแบงค์ครับ ครูสอนวิชาอะไรพวกเราเนี่ยที่เรานั่งคุยกับครูอยู่เนี่ย
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
คณิตศาสตร์ค่ะ
ครับผมครูสอนคณิตศาสตร์นะครับ ครูสอนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่4นั่นเอง แล้ว เมื่อรู้แล้วว่าครูสอนคณิตศาสตร์ป.4 แล้วเนี่ย แล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าครับว่าครูสอนวันไหนและกี่โมงครับวันไหนบ้างและสอนกี่โมง
วันอังคาร
วันอังคารกับ
วันอังคาร แล้ว
วัน
วันอังคาร 11 นาฬิกาถึง
ตรงนี้
12 นาฬิกาแล้วก็วันพุธ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ
ฟังรู้เรื่องเลย
ทีละคนลูกทีละคนถ้าคนไหน
ไม่ไอเนี่ยตารางอ่ะ
คนไหนจะลองพิมพ์ตอบครูก็ได้ลูก
วันอังคารเรียน
วันอังคารเรียนกี่โมงลูก
วันอังคารเรียน 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันพุธ เรียน 11 นาฬิกา 12 นาฬิกาค่ะ
เอาวันพุธครูสอน 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาจริงหรือเปล่า
ครูหนูเรียนในคอมแล้วมันเข้าไม่ได้อะ
เข้าอะไรไม่ได้ลูก
มันต้องโหลดอะไรอ่ะเนี่ยหนูเข้าไม่ได้หนูเข้า
พรุ่งนี้วันอังคารครูสอน
เฟซ ก่อน นี่ หนู เรียนในคอมที่จริงหนูเรียนในคอม
วันอังคารครูสอน
แต่มันเข้าไม่ได้หนูก็เรียนในโทรศัพท์แม่หนู
11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันพุธครูสอน 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาแล้วก็สอนยัน 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ
โอเคลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกเมื่อกี้นักเรียนคนไหนบอกว่าเรียนในคอมไม่ได้นะครับ
ผมครับเนี่ยครับไม่มันมีคนแย่งตอบกันนะ
เดี๋ยวครูขอดู
เอ๊ะปิดไมค์หน่อยดิคนที่ไม่ได้ตอบอ่ะไอ้สองคนหน้า
นักเรียนปิดไมค์แป๊บนึงนะลูก นักเรียนคนไหนนะครับที่บอกว่าเรียนในคอมไม่ได้เดี๋ยวนักเรียนนะครับ
ผมครับผมครับผมครับ
ส่งข้อความ หาครูในไลน์ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวครูช่วยแก้ปัญหาให้เนาะ
ผม ครับ
โอเคครับ
แล้วผมทักไปครับ
โอเคครับ
ครูแบงค์ค่ะสอนแทนครูบิวเหรอคะ
เมื่อกี้มี ขา ใช่ครับในชั้นป .4/1 นะครับตอนนี้ครูจะมารับหน้าที่สอนแทนครูบิวก่อนเนาะในช่วงที่เป็นสอนออนไลน์ อ่ะโอเคครับเมื่อกี้มีนักเรียนตอบครูแล้วครับว่าใช่ครับครูสอนวันอังคารนะครับตอน 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและครูสอนวันพุธเนี่ยครูจะสอน 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเลย โอเคแล้วครูสอนผ่านช่องทางไหนครับ
Google Meet ค่ะ
Google Meet ครับ
Google Meet ค่ะ
โอเคครับเก่งมากๆเลยครับ คนไหนที่ยกมือแล้วครับและตอบครูแล้วเอามือลงด้วยลูก และนี่ก็จะเป็นเรื่องแจ้งนะครับถ้าหากว่าเรามีการส่งงานหรือส่งการบ้านนะครับ โดย นักเรียนชั้นป .4/1 นะครับถึงจะไม่ได้เรียนกับครูบิวแล้วแต่นักเรียนนะครับเวลาที่นักเรียนได้งานจากครูแบงค์เนี่ย นักเรียนยังต้องส่งงานกับครูบิวอยู่นะครับในแชทส่วนตัวทางไลน์ของครูบิวนะครับ และนักเรียนชั้นป .4/2 และป .4/3 นะครับ นักเรียนก็ ยังเหมือนเดิมครับส่งงานกับครูแบงค์นี่เอง ผ่านแชทส่วนตัวทางไลน์นะครับโดยในครั้งนี้นะครับทั้ง3ห้องเรียนเนี่ยเวลาส่งงานแล้ว นักเรียนต้องทำอัลบั้มนะครับไว้ในแชทส่วนตัวเนาะเพื่อเป็นการป้องกันนะครับว่าการบ้านหรืองานนักเรียนจะหายหรือเปล่า หลังจากที่ นักเรียนส่งงานกับคุณครูแล้วนะครับครูจะทำการตรวจความถูกต้องให้ครับและครูก็จะนำไปอัพลงให้ในอัลบั้มของห้องเรียนนะครับ เพื่อจะเป็นการบ้านในรายวันไปถ้าหากวันไหนมีการบ้านเพื่อจะเป็นการเช็คงานให้กับนักเรียนด้วยครับแล้วก็เป็นการตรวจสอบงานให้กับนักเรียนด้วย ตกลงไหมครับ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมจากตรงนี้ คุยกับครูหน่อยลูก
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
โอเคครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
โอเคค่ะ นี่จะเป็น
ไม่มีค่ะ
คร่าวๆจ้า นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในการที่ครูจะมาแนะนำตัวกับเราในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ก่อนจะจากกันไปครูขออะไรสักนิดหนึ่งดีกว่า ครูยังไม่เคยเห็นหน้านักเรียนเลย
ใครเปิดไมค์ปิดไมค์หน่อย
ใครเปิดไมค์อยู่นะครับรบกวนปิดไมค์ให้ครูนิดนึงเนาะ ครูยังไม่เคยเห็นหน้านักเรียนเลยครูอยากให้นักเรียนเปิดกล้องให้ครูหน่อยครับ เปิดกล้องมาคุยกันนิดนึงใครสะดวกเปิดกล้องนะครับเปิดกล้องมาคุยกับคุณครูหน่อยเร็ว
ไปแล้วค่ะ
ครูอยากเห็นหน้า ครูอยากเห็นหน้านักเรียนของคุณครูจังเลย
เปิดนะครับเปิดนะครับเปิดนะครับ
ครับผมเห็นแล้วครับใครเปิดแล้วก็เปิดไว้ก่อนนะครับ
เปิดโอกาสให้ครูมา
ครูจะขอสุ่มเรียกนักเรียนนะครับ แล้ว ครูอยากให้นักเรียนคนที่ครูสุ่มเรียกนะครับเปิดกล้องมาคุยกับครูสักนิดนึง มาดูกันว่า ครูจะจำหน้านักเรียนได้หมดหรือเปล่า โอเคคนแรกนะครับครูขอเรียก ใครดีนะ อ่ะ หนูปลื้มลูกอนันดาสุวรรณศรีป .4/2 เลขที่10ครับคนไหนเอ่ย เปิดกล้องหรือยัง
เปิดแล้วครับ
ไหนครับยกมือฮึบ โอเคครับครูเห็นเราแล้ว อ่ะ ถ้างั้นไหนครูขอห้องที่ครูยังไม่ค่อยได้เจอกันหน่อยนะลูก เด็กหญิงสุนิสาบุญเลิศลูกเลขที่21ป .4/1 คนไหนลูก อยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล
ค่ะ
ขา
เองค่ะ
โอเคชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อหงค่ะ
อ๋อโอเคครับครูเห็นแล้ว
คะ
โอเคครับอ่ะถ้างั้นครูขอ
คน
ใจเย็นๆลูกใครที่ส่งรูปกระต่ายให้นะครับใจเย็นๆนะครับในข้อความตอนนี้ครูมองไม่เห็นชื่อเพื่อนนะครับ เด็กหญิงสุชัญญาสอน อ่านว่าไงลูกสอนคุยเหรอป .4/2 เลขที่16ครับชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะคนไหนลูก อยู่ไหมลูก เอ๊ทักทายกับครูหน่อยเร็ว อ๋อโอเคค่ะ อ่ะ ต่อมาลูก
ส่ง TikTok โอ้ยแมวหายเลย
หนูที่อุ้มแมวเมื่อกี้ใครลูกเปิดกล้องคุยกับครูหน่อยคนที่อุ้มแมวครูเมื่อกี้
เออบังหน้าจอ หนูส่งเองแมวหนูส่งเองค่ะ
อ๋อจ้า
ไปคัดมาจาก TikTok
ใครส่งข้อความอยู่ใจเย็นๆนะลูก ครูมองไม่เห็นชื่อเพื่อนนะครับอ่ะครูขอป .4/1 อีกสักหนึ่งคน นัชชาสุขสันต์ลูกป .4/1 ได้ที่25อยู่กับครูไหมเอ่ย
ข้าไม่โดน
อยู่ค่ะ
โอเคค่ะครูเห็นแล้วลูกสวัสดีครับ ครูขอจำหน้าพวกเราสักหน่อยเนาะครูไม่เคยเห็นหน้าพวกเราเลยครูกลัวว่า ถ้าเราเปิดเทอมกันมาจริงๆเราจะไม่เจอกันเนาะ เมื่อกี้มีเพื่อนเราคนนึงบอกว่าเรียนด้วยกัน2คนคนไหนลูกที่เป็นแฝดเปิดกล้องคุยกับครูหน่อยเร็ว ที่เป็นผู้ชายนะครับอยู่ไหมเอ่ย
มันกับผี
ผมจะให้ครูลง TikTok
มันกับผี
เพชรนภาลูกไหนลูก 2คนครูขอเห็น2คนเลยเห็น2คนได้ไหม
หายไป ตัดผมมา
คนแรกชื่ออะไรลูกแนะนำไหนบอกชื่อทีละคนสิ
ชื่อจริงใช่ไหมครับ
เอาทั้งชื่อจริงชื่อเล่นเลยลูก
ชื่อจริงชื่อกรพสินครับ
ครับผม ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อ
อีกคนนึงล่ะลูก ในข้อความอย่าเพิ่งส่งรูป TikTok กันนะลูกนะ อีกคนหนึ่งชื่ออะไรลูก
พี่ปอนวสุแซ่จางชินเกียรติครับ
ครับผมชื่อเล่น
พี่จีครับ
โอเคครับ นี่ก็เป็นการทักทายของคุณครูนะครับคร่าวๆในวันนี้ ใครเปิดลำโพงอยู่ลูกเสียงครูสะท้อนนะครับ นี่ก็เป็นการทักทายคร่าวๆนะครับ ของคุณครูในวันนี้ ถ้าหากว่านักเรียนคนไหนนะครับ มีปัญหาหรือว่าข้อติดขัดในเรื่องไหนนะครับ นักเรียนก็สามารถทักแชทส่วนตัวทางไลน์นะครับ เข้ามาหาคุณครูได้ครับ เดี๋ยวคุณครูจะลองช่วยหาทางแก้ให้เนาะ
ครับ
ก็
เหลืองตอกผมนี่
สำหรับวันนี้เราก็ได้รู้จักกันประมาณหนึ่งแล้ว ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะชวนเรามาเล่นเกมเล่นกิจกรรมอะไรกันสนุกสนุกหน่อย แต่ว่าความสนุกนั้น ครูจะแจกคะแนนเลย โดยคะแนนที่ครูจะแจกในวันพรุ่งนี้จะเป็นคะแนนเสริมนะครับ คะแนนเสริมคืออะไร คะแนนเสริมก็คือ ในกรณีที่นักเรียนนั้นมีการส่งงานหรือมีการทำแบบทดสอบของคุณครูนะครับ แล้วได้คะแนนน้อย หรืออาจจะได้คะแนนเยอะก็ได้นะครับ ครูก็จะเติมคะแนนในส่วนคะแนนเสริมให้กับนักเรียนอีกเนาะ โอเคสำหรับวันนี้หยุดส่งอีโมจิในแชทลูกโอเค และก็สำหรับวันนี้นะครับครูก็ไม่มีอะไรแล้ว เรามาแนะนำตัวกันคร่าวๆเนาะในประมาณหนึ่งก็สวัสดี
แบงค์ค่ะเพื่อนส่งอะไรหรอคะ
ค่ะ อ๋อเพื่อนคุยกันในข้อความลูกว่าแชทกันเต็มไปหมดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยส่งครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ สวัสดีทุกคนครับ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้
ครูครับ
อ่ะครับ
ผมขอเอาให้หัวใจให้คุณครูก่อนจากลาไป
โอ้โหโอเคครับ มีหัวใจให้ครูก่อนครับ
วันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ
วันนี้ยังไม่มีงานลูกแต่ครูจะบอกให้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะเล่นเกมกัน โดยเกมของคุณครูนั้น จะเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะได้เรียนกันในเทอมนี้อ่ะ ครูจะใบ้ให้แค่นี้ว่า ครูอยากให้นักเรียนนั้น ลองไปศึกษาดูว่าในภาคเรียนเนี่ย เราจะเรียนอะไรกันบ้าง นั่นจะเป็นสิ่งที่จะเป็นเกมของเราในวันนี้ครับอ่ะในวันพรุ่งนี้ครับ
ว่าน่าจะสนุกแน่
โอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ไว้พบกันวันพรุ่งนี้เนาะเตรียมตัวเล่นเกมให้พร้อม
สวัสดี
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยอยู่ส่งกันไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
วางสายเหรอ